สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงมินาโตะนะครับที่ทางเกมปล่อยข้อมูลออกมาครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางเกมปล่อยข้อมูลแบบเห็นเป็นภาพเป็นตัวอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็เปิด Discord ทางเกมให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแปะใต้ description ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับ Discord เกมหรือไม่ก็ปักหมุดอ่ะเออพี่จะปักไว้ให้นะครับเพราะอะไรหลายคนไม่รู้จึ๊บอ่ะ มาละ เลื่อนลงมานะครับผมสิ่งที่เห็นแว็บแรกนี่ก็คือน่าจะเป็นมีดปะที่มินาโตะใช้อันนี้พี่ไม่ค่อยแน่ใจนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม ก็เวลาปาแล้วมันจะแวบวาบได้อะเอออันนี้พี่พี่ไม่พี่ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยได้ดูนารูโตะนะครับนี่ตัวละครครับ มินาโตะ ร่างจักระปะเออเหมือนนารูโตะเลยตอนนี้ครับแต่เป็นมินาโตะนั่นเอง ซึ่งมินาโตะตอนเนี้ยที่เรามีอยู่เนี่ยมันคือ ห้าดาวนะครับผม ซึ่ง เออ ตัวนี้ อาจจะเป็นหกดาวหรือเปล่าหรือ อาจจะเป็นการยืมพลังนารูโตะหรือเปล่าอาจจะแบบเหมือนโกคูป่ะโกคูกับ เอ่อเจ้าเบจิต้าฟิวชั่นกันอันนี้ก็แบบเฮ้ยต้องมีนารูโตะนะเดี๋ยวแบ่งพลังนะอันนี้พี่ไม่ทราบนะอันนี้พี่ก็เป็นการคาดเดานะครับผมแต่ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแบบหกดาวเนี่ยน่าจะเยอะมากกว่านะเพราะดูหลายๆคนก็ หวังว่ามันน่าจะเป็นหกดาวซะส่วนใหญ่นะครับนี่อันนี้ก็คือท่าทางของเขานะครับ ตีฟึบโยนไปฟึบ ทุกทีมินาโตะเนี่ยมันจะพุ่งไปใช่ไหมฟันจุ๊บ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 แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราตัดภาพมาให้ดูแล้วกัน อ่ะ พอมาเป็นรอบเนี้ยครับ มันเป็นการปามีดออกไป ปุ๊บ แล้วก็วาร์ปมาต่อยเลยครับอารมณ์คล้ายๆโกคูที่แบบ เขาเรียกไง teleport ตัวเองมาแล้วก็ปล่อยพลังคลื่นต่ำ อันนี้ อันนี้เหมือนมากเลยมองแวบแวบหนึ่งอ่ะคือแบบเหมือนมากเลยดูนะ ชึบ ชึบอ่าประมาณนั้นแหละอ่าแล้วก็อันนี้ครับมองอีกมุมหนึ่งนะเออชึบเห็นปะเขาเขียนว่ามินาโตะจักระโหมดนะเออ แต่รู้สึกว่าจะมีเอฟเฟกต์รอบๆตัวเป็นสีดำๆอันนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ตึบเออก็สวยอยู่เนี่ยครับแต่ไม่รู้ว่า เอ แอล อี จะกว้างแค่ไหนนะเพราะดูจากการตีแล้วเอฟเฟกต์มันเล็กๆไงไม่รู้นะเออ นี่อ๋อตอนปาไปนี่เขาจะหยิบอ๋อหยิบมีดอย่างนี้ด้วยนะเขาแบบทำให้มันเหมือนความสมจริงของอนิเมะมั้งอันนี้พี่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันตอนปาไปอะมีดนี่มาจับมีดอย่างนี้ ซึ่ง มันจะมองเห็นยังไงวะเนี่ย ขอขอขอดูหน่อย อ๋อบิงมาจับมีดตรงนี้เลยนะครับ โหมอง เออ คือคือแบบ ผมบิงมากอดมีดเลย นี่อ๋อโอเคแล้วก็ ตูมโอเค สวยงามนะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามินาโตะหกดาวแน่นอนฟิเซอร์ก็ต้องหกดาวครับถ้าฟิเซอร์หกดาวมินาโตะรอบนี้ก็อาจน่าจะหกดาวนะครับหรือไม่ก็ รีเมคทั้งหมดเลยนะครับถ้า เป็นการรีเมคห้าดาวสองตัวนี้เลยนะอันนี้คือมีความคิดจุดความคิดหนึ่งคือเขารีเมคตัวไปเลย จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ต้องหาใหม่ <laughs> คือเรามีอยู่แล้วไงเออ เราไม่ต้องไปเปลืองของหาเว้ยเออก็ก็ดีไงก็คือแบบมีตัวละครอยู่แล้วก็คือแบบหาได้เลยเออประมาณนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสั้นๆได้ใจความนะครับบายครับผมเป็นการสปอยนิดนึง
อืม ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาส rate สี่ถึงแปด แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate สี่อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี บวกพาสแล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่ถึงแปด และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆอีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สี่ แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate แปด ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชิโนบิ ไลฟ์สองอีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ